สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันในเกม ไลน์เพล นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมหรืออีเวนต์ใหม่ค่ะ นั่นก็คือการย้อมผมนะคะ มันไม่ได้มีแค่ย้อมผมนะคะ มันมีย้อมชุด ย้อม เมคอัพนะคะ นี่ค่ะเป็นอีเวนต์ใหม่เนาะ การย้อมผม open นะคะ การอัปเดตครั้งใหญ่นะคะ นั่นก็คืออย่างที่บอกกันไปในตอนแรกเลยนะคะ ว่ามีทั้งย้อมผม ย้อมชุด ย้อมเมคอัพนะคะ แล้วก็ย้อมแบบเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ ในอนาคตคิดว่าอาจจะมีทรงผมหรือว่าชุดให้เลือกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านรายละเอียดกันข้างล่างเลยนะคะ การย้อมผมคืออะไรนะคะ ก็คือการคือแบบประมาณว่าใช้ยาย้อมบนไอเทมพื้นฐานนะ ไม่ใช่แบบทุกทรงที่สามารถทำได้นะ มันต้องมีพื้นฐานไอเทมพื้นฐานที่สามารถย้อมได้เท่านั้นนะคะ อย่าง ที่ปัจจุบันมีก็จะมีเป็นผมสั้นอันนี้แล้วก็ชุดอันนี้นะคะ แล้วก็ ที่เขาขายกันในร้านค้าก็จะมีเป็น ผมอีกทรงหนึ่งแล้วก็ชุดแล้วก็หมวกแล้วก็เมคอัพนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ขายกันในร้านค้านะคะ สามารถไปซื้อกันได้นะคะ ทรงผมกับ เมคอัพแล้วก็ชุดก็จะขายเป็น cash นะคะ ส่วนหมวกก็จะขายเป็น gem เนาะ แล้วก็มียาย้อมสีให้เลือก 2 แบบค่ะ เป็นแบบสีเดียวหรือว่าแบบสุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติต้องการที่จะทำให้ผมคืนสภาพเดิมเนี่ย ก็จะใช้การฟอกสีค่ะ นี่ค่ะทุกคนคุ้มมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ จะได้ไอเทมทั้งหมด ฟรีนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อุ้ยเหมือนขายของไหม ไม่ได้ขายนะคะ ก็คือได้ฟรีเลยค่ะ ถ้าทุกคน เข้าเยี่ยมร้านย้อมผมนะคะ เขาจะมอบไอเทมพื้นฐานแล้วก็ยาย้อมให้ฟรีตอนนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบก็จะมีนะคะ ซื้อค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยาย้อมผมนะคะ ลด 20% เลย ไปย้อมกันเลยไหม ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะคือร้านยาย้อมนะคะ สิ่งที่ถ้าเราอยากได้ก็จะซื้อเพิ่มตรงนี้เลย น่ารัก ชุดนี้น่ารัก โอเค นี่ค่ะ แล้วก็เมคอัพนะคะ 10 แคช ถ้าเราอยากเช็คนะคะว่าเรามีสีอะไรบ้างเข้าไปตรงร้านย้อมผมใช่ไหมคะ แล้วก็กดคำว่า My ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ค่ะวิธีการนะคะ ก็กดที่สีที่เรามีเนาะ แล้วก็เลือกว่าเราอ่ะจะย้อมอะไร ย้อมเสื้อ ย้อมทรงผม หรือว่าย้อมเมคอัพนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เขาแถมมาเนาะ ที่เขาให้มาเนาะ ในแบบถ้าเราไปเยี่ยมชมร้านอะไรอย่างงี้ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสุ่มสีรุ้งเนาะ นี่เราก็จะเลือกเป็นย้อมผมนะคะ นี่เราก็กดตรงย้อม แล้วก็ รอแล้วก็เสร็จนะคะ แต่ที่ชอบที่สุดคือเป็นแบบสุ่มที่เป็นสีอะไรเงี้ย มันสวยนะทุกคน เราสามารถดูตัวอย่างได้นะคะ ยิ่งแบบสีอ่อนๆอะไรแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งหายากใช่ไหม ซึ่งถ้าเราจะไปสุ่มกาชาอะไรเงี้ย บางสีมันก็ไม่มีเนาะ แต่ว่าถ้าเรามาย้อมอะไรอย่างงี้ มันก็จะแบบค่อนข้างเปลืองนะคะ เพราะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะได้สีอะไรเนาะ บางครั้งก็อาจจะเป็นสีที่เราไม่ได้อยากได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบโทนแดงแล้วไปถึงชมพูนะคะ น่ารักอะทุกคน อยากได้สีชมพูแบบอ่อนๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันหายากนะคะ ไม่ก็เป็นสีชมพูกลางๆอะไรเงี้ย นี่ค่ะ เราเริ่มการย้อมแล้วค่ะ เราได้สีน้ำตาลนะคะทุกคน ก็สวยดี มันเป็นแบบแนวโทนแบบน้ำตาลธรรมชาติเนาะ ถ้าในชีวิตจริงอะไรอย่างงี้ก็สวยดีนะคะ นี่ค่ะคือลุคที่เราได้เนาะ ถ้าอยากได้แบบย้อมสีเพิ่มเติมก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะคะ โอเคเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย